วันนี้เรามีผลไม้มาฝากคนป่วยนะครับ ขอบคุณ แม่น้องนาโนนะครับ เดี๋ยวเราจะแช่ผลไม้ล้างก่อน แล้วเราจะปอกให้โนกิน เนอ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  เนอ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  เออโนกินไหมลูก ไหนเจ็บตรงไหนบอกแม่ซีไหนตรงไหนน้องไปหาหมอตรงไหนมาบอกแม่ซี ฮะโน หนูไปหาหมอตรงไหนมาไหนตรงไหน ไหนชี้ให้ดูหน่อยชี้เป็นไหม ชี้เป็นไหมคะ ชี้เป็นไหมคะลูก ชี้เป็นไหมคนสวย ไหนเจ็บตรงไหน เจ็บตรงนี้เจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้เจ็บตรงนั้นสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนครับนี่ แล้วเราจะมา ล้างผลไม้ ให้ลูกสาวกันครับ ใช้ระบบ มือ <laughs> ขาตั้งกล้องกับผมมี มาแววค่ะ กินไหมลูกขอเสียงหน่อยใครอยากกินชมพู่ ใครอยากกินชมพู่ขอเสียงหน่อยเร็ว เสียงอยู่ไหน เสียงอยู่ไหน ใครอยากกินชมพู่ อันน้องอยากกินชมพู่ไหมคะเดี๋ยวแม่ปัดให้ ส่วนอะไรนะแอปเปิลเราจะต้องเอาเขาเรียกอะไรนะ เมล็ดมันออกด้วย เราจะต้องดูแลคนป่วยเป็นพิเศษนะคะ พิเศษใส่ไข่ ไหนเจ็บตรงไหน เล่าให้ฟังหน่อย หมอทำตรงไหนโนโน่ หมอทำตรงไหนลูก ดีดไหมวันนี้ดีดไหม เอาฮูลาฮูปไหมล่ะ เอาฮูลาฮูปไหมไม่เอาให้เล่น อยากหมุนห่วงเปล่า หมุนห่วงเปล่า อาชิมก่อนชิมก่อน เดี๋ยวคนป่วยจะรอนาน นี่ มีส้มสูงวิตามินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะยังขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณค่ะยังสวยๆย่อ ย่อสวยๆย่อสวยๆ โอ้ ข้างหลังอยากกินด้วย ช่วยด้วยข้างหลังอยากกินด้วย สับปะรดลอยมาแน่ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องสืบ เราเริ่มจะอยู่ไม่สุขแล้วบัวได้ยินแล้ว บัวโยนมาแล้วสิ บัวโยนสับปะรด บัวโยนสับปะรดมาแล้วครับ บัวเห็นแล้วครับ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคนเก่ง หนูชอบกินชมพู่เนาะ FC บัวเห็นแล้ว บัวเห็นแล้วพ่อขุนเดชสวัสดีครับ คุณแม่บุญญานุชแม่นิตยาแม่จู บัวเห็นโนสวัสดีแล้ว เออโยนมาโยนมาโยนให้หมดลูก แม่จะได้ปลอดภัยจากหัวสับปะรด เออ ตอนแรกไม่เห็นนะ ตอนแรกไม่เห็นนะ พอโนสวัสดีเท่านั้นแหละ รู้ว่าเรามีของจริง ไม่มีแม่ไม่มี ของน้อง เดี๋ยวแม่แบ่งให้สองลูก เออ เดี๋ยวแม่แบ่งให้สองลูก ตลกอ่ะ ตลกบัว พอโนสวัสดีปุ๊บ ตามมาเลยจ้า กินทั้งลูกเลยนะลูกนะมันปาดตูดเอา ปาดจุกออกนิดนึง แอปเปิลไหมแอปเปิลไหม แอปเปิลไหมคะ แอปเปิลจะต้องเอาตรงกลางออกหน่อย งอนแล้ว พ่อเดช พี่บัวงอนแล้วพ่อเดช ขออภัยนะคะ พี่ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์ โอ้อยากกินอยากกินเอาอีกไหมลูกขอเสียงหน่อยเร็ว เอาอีกไหมขอเสียงหน่อย อร่อยไหม <laughs> บัวมาแล้ว อร่อยไหมลูก อร่อยไหมบอกแม่ซีอร่อยไหม โอ้ <laughs> บัว FC หัวสับปะรดเต็มเต็มเลย แอตตาซินจ่ายไหมนี่ แอตตาซินจ่ายไหมนี่ โอ้ย โอ้ย FC ดูไม่ปลอดภัย แม่ครับให้อ้วนกินดู โอ้ มึนตึบ มึนตึบ แอนตาซินจ่ายไหมนี่ดูว้าไปแล้ว ช่วยด้วย โอ๊ย กล้องหลัง หมดยัง เหลืออีก3 อันโนไม่ต้องเอาเสียงมานะลูก การเขาจะทำเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญไว้ที่บ้านแล้ว ดีไหมการซักวันละกี่รอบ อาทิตย์ละ2 รอบจัดไปว้ายเสียว โอ้ยเนาะชีวิตหญิง อร่อยไหมลูกโน โน โนอร่อยไหมบอกแม่สิเอาเสียงหน่อยแล้ว เอาเสียงหน่อยแล้ว โน บัวเครียดแน่เลยอะบัวต้องโกรธแน่เลยอะ บัวโกรธให้แล้ว FC แถมยังโยนสับปะรดใส่อีกโอ้เจ็บ เอาไปไหนน้องอาร์ต เอาไปไหน แม่วันนั้นใส่สีแดงเด้อ เอาสีแดง เออกินไม่เป็นหรอกลูก เอาเสียงสิอร่อยไหม อร่อยไหมเอาเสียงหน่อยอร่อยไหม บัวบานเห็นแล้ว บัวบานเห็นแล้ว ให้เตอร์ดมก่อนจริงๆเตอร์ไม่ชอบหรอกอันเนี้ยให้พี่โนของโน เตอร์ sit down เตอร์ sit down เตอร์ไม่ชอบหรอกลูก ไม่มีบัวไม่มีอะไรเลยจริงๆ กระโทษไหมกระโทษ กระโทษ ยังกินไม่หมดเลยยายหนู เจ็บทั้งตัว เจ็บทั้งใจ เจ็บอีหลี มีของฝากแต่ บ่แบ่ง งั้นจ้ะ แบ่งอยู่แม่แบ่งให้นี่แม่แบ่งให้ FC ครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอคุยโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ